ช่วยด้วย FC บังคับหนักมาก มา
ไม่เห็นใครบังคับสักคน ใครแต่งหน้าให้แม่แซมหรอ ขอหล่อๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอหล่อๆที่สุด
ได้เลย
แม่แซมวันนี้ขอทรงผมแบบลงมาแบบเกาหลีได้ปะ โอเคจัดไป
เอ อ
ล่าสุดมอนิเตอร์ช่างทำผมแต่งหน้าผมผ่านไลฟ์สดแล้วนะครับทุกคน
<laughs> ก็อยากเห็นทรงผมที่มันไม่ได้แบบเปิดหน้าผากหมดอะ feel แบบว่าตกลงมานิดนึงแบบดาราเกาหลีอะเธอที่มันจะมีความแบบ มีจะงอยนิดนึงอย่างเงี้ยวัยรุ่นหน่อยดิ โอปป้า
แล้วหน้าเรามันไม่ได้ไปทางนั้นไงมันอาจจะอันตรายนิดหน่อย
ใช่เกาหลีเกาใจ หรือไปเวจีนอย่างเงี้ย พระเอกซีรีส์จีน
นี่ไงวันนี้เขาจะแต่งจีน
ฉันว่าเธอไปเวจีนได้
วันนี้เขาแต่งจีนนะนี่
เออได้โอเค วันนี้ เอาใครดีคะแม่แซมจางหลิงเฮ่อไหมหรือหวังเฮอตี้
ป๊าด
reference
รู้จัก
ผู้ใดล่ะ
หนูมีเต็มหัวแล้วตอนเนี้ย
หมดเลย
คืออยากได้ดาราคนไหน
FC 23,000ก็นั่งมาเบิ่งข่อยแต่งหน้าครับน้องเจ้าอะไร
เดี๋ยวว่างๆน่ะหนูส่งรูปดาราให้แม่แซมไว้เป็น ref ดีกว่า เวลาบิ๊กไปออกงานอ่ะจะได้มีหลายๆหลายๆแบบว่าแบบวันนี้จะเป็นหวังเหอตี้วันนี้จะเป็นจางหลิงเฮ่อหรือจะไป
ได้ค่ะน้องเบสส่งมาเลย
way แบบเกาหลี จะเป็นชาอึนอูจะเป็นซงคังอย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะ
เป็นซงจุงกิอย่างเงี้ย
น้องเบสรู้จักหมดเลย จุงกี
แม่
ชอบจุงกีมาก
แม่ตอนนี้คนดูแม่แต่งหน้าคือจะ24,000แล้วนะคะ
คนละสีเลยก็น่าจริง
ป่ะ
เดี๋ยวนี้เขายังแต่งไม่เสร็จ
ฉันตื่นเต้นอยู่นะคุณ
เสร็จแล้วครับจางหลิงจี้มาแล้วครับ
ใจเย็นๆนี่
จางหลิงจี้มาแล้วครับ
จางหลิงเฮ่อ
จางหลิงจี้
หวังเหอตี้เฉินเจิ้นหยวน หยางหยาง
อาเชอร์หลิน
เยอะแยะไปหมดเลย วันนี้จะเอาธีม
ลักษณะปลาเค็มอุ้ยชอบมาก
พระเอกซีรีส์จีน เอาแม่ก็ดูเหรอแม่ติดซีรีส์แบบหนูเหรอแม่บอกให้บิ๊กดูหน่อยนางคุยกับหนูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ดู ดู
นางไม่ดูซีรีส์เลยอ่ะ
ตั้งแต่ไปเค็มเลิศมาก
นางไม่นางต่อ
จบแล้วที่แม่ดูที่พาเด็กออฟฟิศเราดูหมดเลยไงที่เปิดดูข้างล่างกับนิกกี้
เวลาหนูเล่าเรื่อง
พระเอกหล่อมาก
ซีรีส์ให้บิ๊กลิกให้บิ๊กฟังบิ๊กไม่รู้เรื่องเลยสักอย่าง ใช่บิ๊กดูแต่หมอลำจริง
ขายของแน่อย่าบอกอะไรขายของแน่
ขายของก่อนนะแวะขายของแป๊บหนึ่งเดี๋ยว TikTok ว่า ฝากกดตะกร้าด้วยนะคะตัวละ390นะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องช่วยกันกดนะคะถ้าไม่กดเนี่ย หนูจะไปบอกบิ๊กว่านะไม่เห็นคนกดเลยนี่หนูก็จะมีเรื่องอ้าง <laughs> แล้วหนูก็จะหาเรื่องไม่ไลฟ์ <laughs> แต่ถ้ายอดดีก็ต้องยอมเขา ซึ่งหนูว่าหนูน่าจะต้องยอมแน่ๆเลย
ยอมเถอะค่ะ20,000กว่า20,000คนกว่านี้แล้วขนาดนี้แล้ว
ก็ยอมแล้วนี่ไงยอมเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละ
อะไรนะอะไรอะไรนะชื่ออะไร
เฮ้ย จะ10 ล้านแล้วว่า
จางหลิงเฮ่อมาแล้วครับจางหลิงเฮ่อกำลังจะขึ้นหน้านะครับ
ไม่เป็นจางหลิงเฮ่อ เป็นอะไรก็หล่อหมดแหละเพราะว่าวันนี้น่ารักมากช่วยขายของ ประทับใจ
ลินหุยได้ไหมเป็นลินหุย น้องลินหุย
ต้องเป็นแพนด้าปะหลิงหุ้ยคือแพนด้าใช่ปะ
นี่ไงน้องลินหุยนี่น้องลินหุย
ด้วย
เนี่ย
ถ้าจะแบบไลฟ์จนจบถ้าจะเอาแบบจนแต่งเสร็จไม่รู้แหละทรงผมจะต้องเป็นทรงผมแบบ
เบื่อ
ตกลงมา
ได้
หนูไม่ยอมให้เอาผมขึ้นหมดวันเนี้ย หนูจะต้องให้เขาเป็นแบบพระเอกซีรีส์ให้ได้
นี่เหรอ
ยังไม่เสร็จเธอแต่งให้เสร็จก่อนสิ
แม่แซมน่ารัก น้องลิน
ขายเสื้อค่ะน้องเบสนี่ไงหนูขายอยู่ทุกคน เอาวันนั้นที่ขาย ยาดมกับบิ๊กอะยังเมาส์มอยมากกว่าขาย
แต่น่าไล่ดึกมากนะวันนั้นไล่ดึกมาก
อ่ะตัวละ390ค่ะกดในตะกร้าเลยค่ะทุกคนส่งฟรีนะคะ แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่อะไรนะ ปวดชิงช่องอะแม่มายืนให้หน่อยดิ <laughs> ถ้าขึ้นแบบนี้ฉันไปได้ปะ
ใช่ ไม่ได้
อ่ะงั้นเธอดำเนินรายการไปก่อนนะ
มันคนละ user ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมา
แม่ก็มาแป๊บเดียว1 นาที
แม่มันวีบ่อยเข้ามาเนี่ยไม่
โอ้แม่ขาไม่ดี
แม่ขายเสื้อเร็ว
แม่ขาไม่ดี
แม่ขายเสื้อเร็ว
ค่ะเสื้อตัวละ390นะคะ ค่ะเสื้อตัวละ390นะคะ
ขายไม่ค่อยเก่งนะ
คุณแม่ที่น่ารักเลย
แม่เสียงมันซ้อนมาหรือเปล่าของคลิปแม่ แม่เสียงมันซ้อนมาหรือเปล่าของคลิปแม่
กล้องนี้มันไม่ได้ยินมันต้องฟังจากโทรศัพท์
เดี๋ยวลูก
หรอ
บอสไลฟ์อยู่
วันนี้แม่กินข้าวกับอะไรครับ
เนี่ยเห็นไหม
ไลฟ์กับ
ว่า
TikTok
อ๋อ วันนี้ให้แนนเจียวไข่
แม่คือกินไข่เจียว
ไข่เจียวมักไข่เจียว
โอเค
ท้องบดี
โอเค
ท้องบดีกินที่ยังก็ปวดท้องไปหมด
เออเราก็มาดู วันนี้เราจะเขาส่งคิวกันนะนี่ เดี๋ยวแม่ตามก่อนเพราะเขาจะส่งมาที่อุ้ยอ้าย
ป้าพี่น้องแม่ก็รู้คือกันครับ
คอนเสิร์ต ต่างๆว่ามีใครอะไรไงในช่วงปลายปี
แม่ขายเสื้อเร็ว
ค่ะใครเข้ามาใหม่นะคะ
โอเคโอเค
เสื้อเรานะคะเสื้อ MDM ค่ะ
แม่เห็นตัวหนังสือไหมนี่
หาต้องใส่แว่นไง อ้าว คดเข่ามาใหม่นะคะมาซื้อเสื้อกันเด้อ นี่
นี่
เออคือขึ้นน่ารักแท้
เสื้อ MDM ตัวละ390สั่งตรงมาจากเกาหลีนะคะ นี่เบสมาแล้วเนี่ย
ทำไม
แม่มองไม่ค่อยเห็นแม่ต้องใส่แว่นมองขนาดนั้น
สายตาไม่ดีทั้งบ้าน ไม่มีใครมองเห็นเลยตอนนี้
มีไอ้นี่
ตั้งเลยมัน
แซนด์วิชทูน่ากินปะ
เดี๋ยวซิ
ไม่กิน ดึกแล้ว ไม่มีการกินอะไรทั้งนั้น
กดคละ
น้องเบสขายสู้แม่ไม่ได้
กดคละไม่ได้ทำยังไงเบสกดคละทำไม่ได้
ถ้าทุกคนต้องเอากดใส่ตะกร้าก่อนค่ะแล้วมันจะขึ้นให้กดขาได้ แต่ถ้าเกิดว่า มันแบบสำหรับใครที่ทำไม่เป็นมันจะมีกล่องข้อความอ่ะเป็นหมายเหตุอ่ะ
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นแม่ออกมานั่ง ไม่เคยเห็นแม่ออกไลฟ์สดแบบนี้เป็นครั้งแรกเขาบอก
ส่งมาก็ได้ค่ะว่าจะเอาคะยังไง แต่ว่าถ้าทุกคนกด ของใส่ในตะกร้ามันจะคะได้10 ล้านใจให้เบสไปฟินขับ โอ้ย
ไอ FC บอกว่าไม่เคยเห็นแม่ออกไลฟ์สดเพิ่งเคยเห็นแม่ออกไลฟ์สดวันนี้
แม่ฉันไม่ออกกล้องเลยค่ะ ไม่เคย ไม่รู้กลัวกล้องอะไรนักหนา
เฮ้ยขนาดไม่แต่งหน้าก็สวยอยู่นะ
แม่โอ้โหกล้องขนาดนี้
หน้าสดคักอีหลี
คือเราใช้กล้องอยู่นะตอนเนี้ย
ฟ้าเป็นหย่องลูกเจ้าของเนาะ
สวยปะ กล้องสวยปะ ทำยังไงก็ไม่ชมสักที ไม่ได้ไปหรอกทุกคน แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดให้10 ล้านหัวใจ แต่ว่าถ้าคาดหวังให้ได้ไปฟินคลับไม่น่าได้ไป เออแต่ว่า วันนี้หน้ามีออร่าจริง หมายถึงหน้าบิ๊กอะ เอาชม เห็นปะฉันชมเธอฉันเห็นอะไรดีๆฉันก็ชมตลอด